นี่คือวิธีที่คุณถอดและเปลี่ยนสายพานใบมีดในเครื่องตัดหญ้าของ TroyBilt ของคุณโปรดตรวจสอบคู่มือการใช้งานสำหรับคำแนะนำโดยละเอียด เกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนสายพานที่ถาดใบมีดของรถตัดหญ้านั่งขับของคุณร่วมด้วย ขั้นตอนแรก ดับเครื่องยนต์ ถอดกุญแจสตาร์ทออก ถอดปลั๊กหัวเทียนออก ถอดขั้วแบตเตอรี่ และล็อกเบรกของตัวรถตัดหญ้ากันการไหล เช็คก้านควบคุมใบมีดว่าอยู่ในตำแหน่งไม่ทำงาน ขั้นตอนที่ 2 ปรับระดับถาดใบมีดให้ลงต่ำสุด และปลดล็อกสายพานจากลูกล็อกออก พร้อมกับนำสายพานออก ขั้นตอนที่ 3 ถอดคลิปล็อกที่ยึดถาดใบมีดออกทั้งด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา พร้อมกับสายเคเบิลที่มาจากก้านควบคุมการทำงานของใบมีดด้วย และถอดสปริงออกจากตัวยึดลอกถาดใบมีด ยกถาดใบมีดให้กลับมาอยู่ในระดับสูงสุด ขั้นตอนที่ 4 หมุนล้อหน้าไปทางซ้าย จากนั้นเลื่อนถาดใบมีดออกจากด้านขวาของรถตัดหญ้า ถอดฝาครอบมูเลด้านนอกออกทั้งสองอัน พร้อมกับคลายมูเลที่ไม่ได้ทำงานออกทั้งสองอัน ผลักแขนบังคับสายพานไปด้านหน้า เพื่อนำสายพานเก่าออก ขั้นตอนที่ 5 ใส่สายพานเส้นใหม่เข้าไปตามเส้นทางเดิม ขันน็อตยึดมูเลให้แน่น พร้อมปิดฝาครอบมูเลและขันน็อตตามเดิม สไลด์ถาดใบมีดที่เปลี่ยนสายพานแล้วกลับเข้าตำแหน่ง ติดสปริง และติดตั้งสายเคเบิลของก้านควบคุมใบมีดให้เรียบร้อย ติดคลิปล็อกที่ยึดถาดใบมีดเข้ากับตัวรถตัดหญ้า ทางด้านข้าง และด้านหน้า ใส่สายพานเข้ากับมูเลเครื่อง ติดแขนวางสายพาน และยึดน็อตให้แน่น ต่อขั้วแบตเตอรี่กลับเข้าที่ เพียงเท่านี้รถตัดหญ้าของคุณก็พร้อมกลับไปทำงานตามเดิม